แบบโล แพทหน้าลาก่อน
โอ้โห
อุ้ย
my god
อาจจะเป็นคนชั่วตีนโดยการไปเก็บลูกบิกไป
เอาดิ
เอาเด็กนะ let's go เฮ้ยอะไรวะนะคนหรือเพื่อนอ่ะเฮ้ยคนหรือเพื่อนกูถามเลยวะคนหรือผี
คนหรือเพื่อน
หรือเพื่อนมาแล้วมันอยู่กลางแบบ
มันมาบ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่บ้านใหญ่มันอยู่ซ้ายบนซ้ายบน
อยู่กลางแล้ว
กลับไปแล้วเหรอ
ระวังไปบนละเอ้ยอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายกลาง ซ้ายซ้ายไปซ้ายล่างมันไปซ้ายล่าง
ไอ้ยั่วให้ปะให้ยั่วให้ปะ มันจะไปหาลูบิกมันจะหาลูบิก ได้โปรด เทกิจ
ถ้าผมหยิบแล้วมันไล่ผมก็ มันอยู่บ้านเล็ก มันเจอน่ะ นั่น
อย่านะ
<laughs>
ไม่นะ
โอ้ ไอลิซี่ฮอป
มันเจอได้ไงอ่ะ
มันเดาจุดเกิดไง
โอ้ เนี่ยจัด
แต่ทำไมมันเดินมาเนี่ยอย่ามายุ่งกับ
มันอยู่เนิน
เอ้ยอย่ามายุ่ง เอ้ยไปเก็บไอ้เหลืองที่ <laughs> เหลือ
กำลังไปกำลังไป
มันไม่มาแล้วอ่ะ ไปไหนของมันอ่ะ
มันจะเก็บกล่องอีกว่า
อันนั้นมันของคนนะเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาทางนี้แล้วไปแล้วเจอกัน
โอ้ ไหน จะมีคน
แก้แล้วแก้แล้วแก้อยู่
มันมาซ้ายบน
บ้านตันบ้านตัน ออกไปออกอุ้ย เอา ตกเอา
ร้อย
เอาโอเคอะอะไรก็อะไร <laughs> อะไรวะ ไหลใจจัง อุ้ยของตกของตกกระเป๋าเขียวตกข้างรถข้างรถคีบข้างรถ
อ่ามันเล่นอย่างนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยมันหายว่ะ
อยู่กับกอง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 
น่าจะเล่นแฟรงคลินฮอร์เดอร์
เอา อ่ะชอบละมาไหม ไปทุกที่เลยมึงนี้ ชีฮุก
อ๋อมันล็อกเครื่องนี่
เอ้าเหรอ
อืมล็อกหมดแล้ว
กำลังจะลากไปบ้านเต๋า เต๋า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 
ไหนดูเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ไปแล้วล่ะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
มันมาเครื่องเนิน
ฝั่งบ้านใหญ่เด็ดกลาง
มาไล่ มาไล่ซ้าย
เห็นอยู่ เดี๋ยวพี่ไปโคออกจากกองก่อน แต่เครื่องนั้นมันเครื่องเนินด้วย เฮ้ย
โอ้โห
เสียงสวรรค์
ลูกเหี้ยสองอันติดกัน
แลกที่กันไหม ลองแลกที่กัน
ไม่ตรงนี้สนุกดี
โอเค
มันตื่นเต้น
ชอบความตื่นเต้น
ใช่ตรงนี้มันตื่นเต้นดีอะ
กำลังเข้า
สักแป๊บ
ระทึก
บ้านเล็ก เข้าบ้านเล็ก
เฮ้ย
ยังไล่อยู่
ลูกบาศก์ก็อยู่ขวาซ้ายบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตื่นเต้นเกินมันตื่นเต้นเกินมันตื่นเต้นเกินนะ
เฮ้ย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  ต้องไปแก้ลูกบาศก์ว่ะ
เป็น killer ที่ห่วงเครื่อง
เครื่องเสร็จแล้วจะห่วงทำไมวะ
ลูกบาศก์จะเต็มแล้ว
เออมาอยู่จะถึงแล้ว เนี่ยช่วยชีวิตกองโดยการแกะกล่อง The box you opened it
เอือ
open อยู่เลย
ช่วยเก๋
You summoned me.
เอาทันหนึ่งโกดึงกองดึงกองดึงกอง
นี่ไงอยู่ซัมมอนมี
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่อุ้มก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ย อึ อย่าอย่า มือ
เอา You summon me I came
ไม่ทันวะ เอ้ยยิงโอ้ my god
โคตรแย่ เอ๊
โอ้เศร้าเลย
You summon me เดินผ่านไม้เหรอ
ไม่ค่ะ เทติง โอ้โทเทมอยู่ข้างเลยนี่หว่า <laughs> โทเทมลุกข้างๆเลย
โคตรเท่ ทำไมมันไปหามุมนั้นน่ะ
เฮ้ยแล้ว เออนั่นเด็ก เพื่อนปาหินหรือเปล่าวะ
ช่วย
อยู่กับกองอยู่กับกอง
เพื่อนดึงโทเทมให้ได้ปะวะ
ไม่ได้ต้องขึ้นนาทีหนึ่ง
มันอยู่ในหลุมนี้อ่ะ
พี่บีมดึงเองได้ แต่ระวังมันเดินมาไม่รู้เรื่อง
พี่พีคอยู่ สแปมโบ๊ะ งูล่ามันแก้อยู่อ่ะ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วไปไหนไม่รู้
ไม่วาร์ปด้วยนะ
เรียบร้อย
ไปแก้ใกล้ๆเขา
You summon me
ทำไมพี่ติด แมงโก้กับไอเฮอร์เบอร์แรนด้วยวะ
ติดเลยนะ
ติดหัวหมูอ่ะมันเอามาเหรอ
ไม่รู้ดิ
เทติงล็อกเครื่อง
ที่เขาเพนไม่
เรียบร้อยไปแล้วไม้บ้านเต๋า <laughs>
เทติงล็อกเครื่อง
อ้ากินอีกแล้วเหรอโอ้
มีอะไรวะ
เอา
my god
บล็อกมันเกิดตรงนู้นอ่ะ
What the fuck
บล็อกมันเกิดตรงนู้นเลยช่วยไม่ได้วะ
ไม่เพื่อนมันถืออยู่อ่ะแล้วเพื่อนมันโดนไล่
มาดู
เพื่อนมันโดนตี
กล่อง โอ้ยดึงอะไรนักหนาเนี่ย
จะ กูจะปั่นได้ไหมเพื่อน
กล่องมันอยู่ข้างไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ เพื่อนเอาละ You summon me
เอ้าแล้วมาล็อกเครื่องกูทำไมเนี่ย
โอเคเลย
เออมันไปเครื่องเสร็จ
มันมาหากล่อง
อุ้ยมีคนเก็บ quest
ขอแป๊บนึง
เพื่อน
สายล่างมีเครื่องสายล่างมีเครื่อง
ใช่กองปั่นไว้เครื่องนั้นอะ
เพื่อน
ไอ้รูบิกมันอยู่ไหนอะ
นี่ไง เรียบร้อย
อ๋อ
อะไรวันนี้
เพื่อนมันเก็บลูบิก
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูจะปั่นกูก็โดน deadlock
ไปเอารูบิกก่อนนี่ไงดาวถูก
เอาเข้าไปเอาเข้าไป อ๋อมันจะเล่น combo อย่างนี้เหรอแบบใส่ sloppy แล้วแบบโดนโซ่ดึงแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้ มันฮิวตัวเองแล้วมันแปะแปะแปะหลุดหมดเนี่ย
เดี๋ยวกองไปช่วยเองนะ
โอเค นี่อยู่บูนอยู่
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้ยมันไล่กล่องอะไอเนี่ยมันไล่คนถือกล่อง แล้วมันก็เก็บกล่อง มันเล่นอย่างเงี้ย มันตีหล่นแล้วก็เก็บตีหล่นแล้วก็เก็บ
กูไม่หิวแล้วไอ้สัส อย่างนั้นก็ต้องเก็บแล้วไอ้นี่ไปก่อนไปเก็บแล้วแบบดูเชิงไปก่อน
เก็บแล้วถือไว้
เออ
แล้วก็จุกไป
เก็บ ได้อย่างน้อยก็หยุดเวลาโซ่ได้แป๊บหนึ่ง โซ่แม่งน่ารำคาญว่ะ
เดินผ่านมาอย่างนี้เลยเหรอ อุ้มยัง
หวังโซ่
อุ้มแก
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มปะ
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว <laughs> โดนโซ่
โดนโซ่ดึงอ่ะ
ทันไหม
ไปหาแล้วไปหาแล้วใกล้ละใกล้แล้ว เฮ้ยทัน สุดยอด
อ้า
นี่นี่ โอ้ดื้อ
อุ๊ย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  อุ๊ย
โอ้โซ่ โดนเพลติงไปดิ
อุ๊ยช่วยด้วยอุ๊ยแมวดึงหูฟัง
<laughs> killer มีสองคน
เดดล็อก เอ้ายุยหาย ต่อเครื่องดีกว่า
โอ้โหกล่องเกิดใกล้มันอีกแล้ว สู้ๆนะกอง โอเคสวย
ผมไม่ตึบอะฝากรายงานที่อยู่ด้วย
ล่างขวาล่างขวาค่อนไปล่างขวาเดี๋ยวพี่จะเก็บกล่องเก็บกล่อง วิ่งอยู่ เครื่องอาร์ตใกล้ๆเสร็จแล้ว
อือฮึ
รีเซเลนเหรอไวจังวะ
yes อะดรีนาลีน
ถือไว้แม่งเลยถือไว้อย่างนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวกูเอากล่องออกแบบเลย
<laughs> เออ
สวย
กูเอากล่องออกแบบ
ประตูอยู่ไหนวะโอ้โห
ประตูอยู่ขวาบนกับซ้าย
เปิดได้ไหม
เปิดอยู่
เปิดขวาบนอยู่ใช่ไหม
ใช่ เอาไงให้พี่เอากล่องออกไหมหรือว่าจะยังไงดี
ซ้ายเปิดไม่ได้
หรือให้แก้ให้เลือก
ว้า
ที่สอง
ขอแก้
แก้เลย
ทาง
ไป
ก็ได้นะ
แก้เลยเนี่ยลมแล้ว แก้ไปตีแบบ
ประตูนี้ 99แล้ว
ประตูซ้ายไม่ได้เปิด มันใกล้คน
เสร็จแล้ว 99แพ้
ซ้ายกลางไม่ได้เปิดหรอ
สายกลางยังไม่ได้เปิด
ใช่ปะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
อ๋อเขาเฝ้าแบบนี้น่าจะไม่รอดนะ
ได้อยู่ได้อยู่
มีล็อกฮุกนี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่มี
ขอฮิวแบบ ขอฮิวแบบ
อุ้ยเขาซ้ำศพอ่ะ เขาบูลลี่นะ
นี่อ่ะล็อกไปดิ
<laughs> เล็งเลยอะ ถึงขั้นเล็งเลย อุ้ยตรงนี้วิ่งมีเสียงเหยียบเหล็กด้วยว่ะเท่จัง
มันเปิดประตูได้ไหมเอาเพื่อนเปิดอยู่ อ่ะก็เปิดเลยเปิดให้เสร็จไปเลย
ต้องเปิดไปเลยอ่ะเพื่อนถ้าเพื่อนรู้งานนะเพื่อนต้องเปิดไปเลย ต้องออสแล้วอ่ะ
ถ้าไม่รู้พี่บีมก็ไปเปิด ถ้าเพื่อนไม่รู้พี่บีมก็ไปเปิดผมอยู่ฝั่งกลางแบบอยู่ซ้ายฮุก
อุ้ยตีซ้ำยับยับเลยอ่ะเขาแค้นอะไรขนาดนั้นน่ะ ระวังโดนดึงหลังนะ
โคตรเท่
เอ้ยติดเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโซ่โซ่
<laughs>
คือมึงขยาย
เรียบร้อย
hitbox กูจะชัดมึงยิงโซ่กูตัว